เฮ้ยทุกคนผมก็ชอบเลยอะ เขาขายไก่อย่างนี้เลยอ่ะอันนี้คือไก่อะไรครับ ผมทรงมะฮอมเนี่ย อันนี้คือแมงอะไรนะ
แข็ง
มันกัดไหม
บอกกัด
พอกัดเข้าไปแล้วอ่ะมันจะเหมือนเราได้กินพริกเข้าไปอะไรเงี้ยระหว่างที่อยู่เวียงจันทน์อ่ะผมอยู่เวียงจันทน์สองสัปดาห์นะ
เฮ้ยเขาไล่แล้ว
เขาไล่ยังดุเลยมีป้าที่เป็นคนลาวคนหนึ่งนะครับมานั่งที่ผมอยู่เลยแล้วเขาก็บอกว่าน้องนั่งนั่นแหละ เห็นเมื่อกี้เห็นมีป้ายเตือนเรื่องเสือเรื่องอะไรด้วยนะ ถามว่าทำไมตื่นเช้าจังต้องบอกว่าไม่ไม่ได้นอน ผมไม่ใช่สายธรรมชาติชอบคนสวยมากกว่าพูดพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยัง เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้เจอกันเขาก็จะไปเรียนต่อที่เวียดนามนะครับฉันกำลังจะไปแล้วนะ มอไซค์ไปแล้ว
ตอนนี้หนีออกจากบ้านเราวิ่งอีกแล้วครับผม ทำไมมันต้องวิ่งครับคุณดำ
มันไม่ทันแล้วครับรถไฟมันจะออกแล้วเข้าทางนู้นเหรอ ตกรถไฟพาอีกเลยนะ
ไปครับวิ่ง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 
ตอนนี้ผมก็อยู่รถไฟความเร็วสูงลาวจีนแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งชั้นธรรมดาบรรยากาศบนรถไฟก็ เจียวจ้าวอยู่นะถ้าเป็นชั้นธรรมดาเดี๋ยวผมพาไปดูที่นั่งของผมดีกว่าของผมเป็นที่นั่งชั้นหนึ่งเนาะ ตอนแรกที่ผมมาเว้ยที่นั่งผมอะหนึ่งดีใช่ไหมมันอยู่ฝั่งซ้ายมาถึงปุ๊บ มีป้าที่เป็นคนลาวคนหนึ่งนะครับ มานั่งที่ผมอยู่เว้ย แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อน้องนั่งนี่เหรอ น้องนั่งนั่นแหละ <laughs> เขาก็ชี้ผมเว้ยเขาก็ชี้ผมไปนั่งที่ตำรวจเลยซึ่งมันมีป้ายตำรวจติดอยู่แล้วก็มีกระเป๋าตำรวจวางไว้แล้วต้องเอาป้ายตำรวจออกเอากระเป๋าตำรวจออกนะสรุปก็คือผมก็ต้องนั่งที่ตำรวจนะครับ
ไม่เชื่อ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวพาไป
ไม่เชื่อผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
พาไปเดี๋ยวพาไปดู
ขบวนรถไฟ ຫຼຸດ ຄວາມໄວ
เดี๋ยวดูฝั่งซ้ายมือซ้ายสุดนะ
ຫຼືອາດຈະ ເຮັດໃຫ້ຢຸດ ການ ເດີນທາງແບບສຸກ ຕໍ່ຄວາມປອດໄພ ຂອງທຸກ ທ່ານ ຫ້າມ ບໍ່ ໃຫ້ສູບຢາຢູ່ໃນ ຂະບວນລົດ E M
ท้ายสุดซ้ายมืออันนั้นคือที่นั่งผม อันนี้ก็ อันนี้คือที่นั่ง ที่นั่งตอนแรกเป็นที่นั่งตำรวจนะครับที่นั่งก็จะแบบ
女士们、先生们，
คือมันเป็นรถไฟแบบ feeling เหมือนอยู่อยู่จีนเลยนะ ภาษาจีนแล้วก็พนักงานอะพูดจีนได้พูดลาวได้ดูเจ๋งมากเลยอะเดี๋ยวผมลองเข้าไปคุยกับเขาดูคืออันนี้เป็นคนลาวป่ะครับ
แม่นแล้วคนลาว
อ๋ออันนี้เป็นพนักงานเขาเรียกว่าพนักงานอะไรนะ
พนักงานจูโดยสาร
รถไฟคันนี้ก็วิ่งไทยจากลาวไปจีนเลยใช่ไหม
ในอนาคต
อ๋ออนาคตคือวิ่งไปจีนด้วย
แม่นแล้ว
เมื่อกี้ผมเห็นพูดภาษาจีนได้ด้วย วัวคุยซัวอีเตียเตียนจงเหวิน
จริงลี่ให้เลย
หนีเหินเพียวเลี่ยง
谢谢
อ่าคุยกันสองคนเลย
พนักงานสวยแบบนี้ทุกคนเลยไหมครับ
ต้องไปเบิ่งเองแต่ละขบวนก็จะบ่คือกัน
อันนี้ทำงานเสร็จกี่โมงครับ
อันใดเนาะ
อ่าไปเที่ยวกับผมที่หลวงพระบางเลยนะครับ
แต่ว่าต้องกลับนครหลวงก่อนแล้วจึงออกมาใหม่
อ๋อ เสียดายเลยอะ เมื่อกี้ผมไปสัมภาษณ์หลังบ้านมานะก็จะมีตำรวจคอยประจำรถไฟทุกคันนะครับ เป็นตำรวจที่พกปืนนะนะ เห็นเมื่อกี้เขาบอกว่ามีตู้อาหารเครื่องดื่มนะ ตรงที่นั่งผมมันเก้าอี้มันสามารถดึงโต๊ะขึ้นมาวางได้ไหม อันนี้จะมีแบบเป็นเครื่องจับควันนะ ใครสูบบุหรี่อะไรเงี้ย รถไฟฟ้ามันจะหยุดทันทีเลย ออโต้เลยนะ เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเป็นบาร์อาหารเครื่องดื่ม ตอนนี้ไม่อนุญาตให้เข้านะ ถ้าจะซื้อนี่คือต้องสั่งพนักงานเหรอ
แม่นแล้ว
อ๋อไม่แล้ว ไม่แม่นได้ไหม ไม่ใช่
บ๊ายบาย
ไม่เกินสองชั่วโมงก็เดี๋ยวเจอกันครับ หลวงพระบางแตกแน่ ตอนนี้ถึงที่หลวงพระบางแล้วนะครับผม เหมือนกับว่าเราขึ้นเขามานะครับ ตอนนั่งรถไฟมามันขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆ โหมันเริ่มแบบว่าแรงดันเปลี่ยนอะเราต้องหลบแล้วเพราะว่ารถไฟฟ้ามันกำลังจะออกนะครับ อันตรายเพราะว่ามันจะมีตัวที่ดึงไฟจากข้างบนเห็นไหม ระหว่างที่อยู่เวียงจันทน์อ่ะผมอยู่เวียงจันทน์สองสัปดาห์นะ
เฮ้ยเขาไล่แล้วไป
ไปแล้วเขาไล่ผมยังดุเลยหลวงพระบางเป็นเมืองมรดกโลกเขาบอกสวยมากเลย ไม่รู้ว่าจะสวยจริงหรือเปล่านะครับ ก็ต้องไปลองเทสดูก่อนตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเมืองหลวงพระบางแล้ว คือรอบข้างนี่เป็นภูเขาหมดเลยนะ ตรงเนี้ยในเมืองก็จะเป็นแบบเป็นบ้านพื้นเมืองอะไรเงี้ย เขาบอกว่าโรงแรมคืนละเท่าไหร่หรือวะแสนห้ากีบก็ประมาณ
สามร้อย
สามร้อยบาท หลวงพระบางนี่ยิ่งใช้เงินน้อยลงไปอีกนะ ค่ารถก็ถูกมากเลย เพราะว่ามันเมืองเล็กๆด้วย ห้องเต็มหมดเลยนะครับ ผมหามาหลายห้องแล้ว จนจะมืดแล้วเนี่ย ยังไม่เจอนะครับ เราไม่ได้จองมาก่อน มันเต็มหมดทุกที่เลย ถ้าฟ้ามืดอันตรายนะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ป่าใกล้อะไรเงี้ย เห็นเมื่อกี้เห็นมีป้ายเตือนเรื่องเสือเรื่องอะไรด้วยนะเฮียมีเสือด้วยเหรอวะ ตอนนี้ก็หาอีกโรงแรมหนึ่งผมชอบชื่อโรงแรมนี้มากเลย
ทำไมครับ
หลวงพระบางว่าเอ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 ออ่างสระเอแล้วก็
ไม่ใช่ <laughs> รีเวอร์ลาเว้ยตอนนี้ผมก็นั่งรอดำนะครับผมดำออกไปเดินหาที่พักนะก็ชั่วโมงนึงละคืนนี้ที่หลวงพระบางจะเป็นยังไงวะเนี่ยเอา
มาแล้ว
เอา
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ รถเป็นยานพาหนะชนิดหนึ่ง
มาแล้วเจอห้องพักแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณเกือบสามทุ่มแล้วนะเขาให้ยืมมอเตอร์ไซค์ไปด้วย เดี๋ยวเอากระเป๋าไปกันนะ
แป๊บนึงอ่ะคุณ สองห้องครับ
วันนี้ผม ได้ที่พักแล้ว ก็กะจะออกมาเดินหา เขาบอกมีตลาดกลางคืนข้างหน้านะ คือสาวที่นี่น่ารักมากเลยนะครับเนี่ย ชื่ออะไรอะครับ
ชื่อน้ำทิพย์
อ๋อ ว่างไหมครับ
บอก
อ้าว ไม่ว่างเหรอครับทำอะไรอยู่ครับ
ซื้อนี้แล้วก็ไปนอน
อ๋อ อยู่แถวนี้เหรอครับ
โดย
อันนี้มันเรียกว่าอะไรครับ
ปิ้งจีน
ปิ้งจีน อ๋อ นี่ไง ใส่หม่าล่า ไม้ละเท่าไหร่ครับ
ไม้ละสองพัน
สองพันกีบเฮ้ย
แม่นสองพันกีบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตีเป็นเงินไทยสี่บาทนะทุกคน เออ ผักอันนี้คือผักอะไรครับเนี่ย หญ้าปะเนี่ย
โบผักสะเลวผักสะเลว
ผักสแลบเหรอ รสชาติเป็นไงครับ ลองแล้วกัน อันนี้อะไรครับ
เกี๊ยว
เกี๊ยวไส้หมูครับ ผมลองนี้ด้วย น้องทิพย์อยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดเลยป่ะครับ
โดยแม่
พี่มาถามน้องคนนี้แทนก็ได้ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อนก
ชื่อนกเหรอ อุ้ย ชื่อคล้องจองกันเลยอะ
ชื่ออะไรครับ
ยีราฟ <laughs> คือผมจะบอกว่าสาวที่หลวงพระบางนะจะออกแนวเหมือนสาวเหนืออะไรเงี้ย ขอยิ้มให้กล้องหน่อยได้ไหมครับ ตักบาตรตอนเช้าครับผม ใส่บาตรข้าวเหนียวตอนเช้าครับ ที่หลวงพระบางครับผม คือหลวงพระบางนี่คือเป็นต้นตำรับของการตักบาตรตอนเช้านะครับ อันนี้ชุดละสองหมื่นสี่สิบบาทก็โอเคนะ
สี่บาท
หมดนี่สี่สิบบาท
Okay.
ได้เยอะมาก ถามว่าทำไมตื่นเช้าจัง ต้องบอกว่าไม่ไม่ได้นอน ผมเพิ่งเสร็จมาจากปาร์ตี้ใช่ไหม เดิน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 ปุ๊บเขาก็ผูกอันนี้ให้เลย เป็นสบายทางหลวงพระบางเขาต้องผูกอันนี้เพื่อเป็นประเพณีเนาะ ตอนนี้ผมก็ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เหมือนเป็นการ รักษาวัฒนธรรมตอนเช้านะครับ คือแบบเมืองตอนเช้า สวยมากเลยครับ
อืม
มีคนเดิน มีคนนั่งตักบาตร คนขายของกินนะครับ ให้เราได้ตักบาตรให้กับพระนะ
อืม
โอเคครับ ก็เดี๋ยวเจอกันที่ถัดไปว่าผมจะไปที่ไหนครับ ตอนนี้ผมมาเดินตลาดเช้านะครับ มีอาหารแปลกๆนะครับ
จำกับข้าวเหนียวบ่
อืม
อืมอร่อยไหม
อันนี้คือตะไคร่น้ำที่เอามาบดป่นให้มันเป็นแบบผงๆอะไรเงี้ย ซึ่งรสชาติก็โอเคนะ เฮ้ยทุกคน ผมก็ชอบเลยอะ
นะครับ
ดูดิ เขาขายไก่อย่างนี้เลยอะ อันนี้คือไก่อะไรครับ ไก่ป่าเหรอ
ไก่บ้าน
ไก่บ้าน อันนี้ตัวเท่าไหร่
โลหนึ่งห้าสิบพัน
ห้าสิบพันก็หนึ่งร้อยบาท โลละหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ตัวละแปดสิบบาท สงสารว่ะ ทุกคนซื้อได้ไหม ซื้อไปปล่อยได้ไหม
เธอจะไปทำอะไรก็ก็แล้วแต่เธออืม
จริงเหรอ ผมจะซื้อไปปล่อยแล้วนะ
เออ
เกิดมาเพิ่งเคยเจอไก่เป็นๆ
อืม
ตัวแปดสิบบาท ผมทรงมะฮอมเนี่ย
พี่พี่ตัดผมทรงอะไรคะ
หอมหอม
ทุกคนครับ อันนี้ อันนี้คือแมงอะไรนะ
แข็ง
มันกัดไหม
บอกกัด
ตัวอ่อนมัน
ผมเคยได้ยินนะแมงตัวนี้มันจะมีแบบต่อมพิษที่มันแบบพอกัดเข้าไปแล้วมันจะ เผ็ดๆเหมือนเราได้กินพริกเข้าไปอะไรเงี้ย
ตำน้ำพริกเนี่ย
ตัวเท่าไหร่ครับ
สามแสน
สามแสนเลย ตัวละหกร้อยเต่าตัวละหกร้อยของแปลกเยอะมาก อันนี้คือปูนาที่ยังไม่ตายนะดูดิ มันขยับอยู่เลยสองหมื่นกีบก็สี่สิบบาทนะครับอันนี้หอยอะไร
หอยเล็กจาน
หอยเล็กจาน เป็นหอยน้ำจืดแหละ หอยแม่น้ำโขง ทุกคน ยอดหวาย เอาไว้ทำอะไรกินครับ
ตำแจ่ว
ตำแจ่วทำจิ้มกิน มีจิ้งหรีดขายด้วย ขวดละสามสิบพันขวดละหกสิบบาทนะครับ
โอเค
กบ
กบ
ตัวเท่าไหร่ครับ อุ้ย กบตัวใหญ่มากดูดิทุกคน เอาราชการครับ ผมปล่อยไก่ได้ไหมครับ
ปล่อยไปนะเนี่ย
ได้ครับได้ไหมครับเพราะกลัวคนเอาไปกินปล่อยไก่
นี่เห็นเห็นออก ยูทูบ เยอะนี่ เรียนดมใช่ไหม
ครับผม มันเดินอยู่ในวัดได้ใช่ไหม
อ่ามันเดินอยู่
โอเคผมปล่อยเลยนะครับ โอเคอิสระแล้ว
โอ้ขี้ก่อนเลย
ผมปล่อยไก่ไปเรียบร้อยมันเดินไปแล้ว
โชคดีมีชัย
โชคชัยมีวัวนะ พอดี มีพี่เขยกับพี่สะใภ้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
คือเป็นคนที่หลวงพระบางพาผมไปเที่ยวนะแบบคือ friendly มากเลยใจดี จะพาไปกินไอติมนมควายไม่รู้ปิดยัง
อืม
แล้วก็พาไปเที่ยวน้ำตกไม่รู้จะจะสวยแค่ไหนนะน่าจะสวยนะ ดูวิวกัน ตรงเนี้ยคือติดกับจังหวัดน่านเว้ยหน้าตาสาวๆก็จะเป็นแบบนี้ครับ แบบสาวเหนืออะไรเงี้ย ผมไปชวน reception โรงแรมมากินข้าว ตอนนี้ผมกินอันนี้อยู่เฝอควายนะ นี่คือเนื้อควายเลยนะ
โอเค
หลวงพระบางไม่มีเนื้อวัวนะครับมีแต่เนื้อควายเลย อืม เฝออร่อยคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเหนียวเหนียวนุ่มๆนี่คือหมูหรือควายเนี่ยหมูหมูป่าไขมันเยอะมาก มาแล้ววันนี้ หมู รู้จักจินดาดป่ะ <laughs> จินดาดอะ ลุกเลยลุกมองลุก
ว่าโดนดราม่าแน่ฉากเนี้ยโดนดราม่า
ไม่คือผมจะบอกทุกคนว่าคือเรามีเมตตาต่อสัตว์อยู่แล้วนะครับเรื่องความจริงเรื่องอาหารมันก็ต้องเป็นเรื่องอาหารนะอันนี้อยากให้ เอฟ ซี ของผมแบบเข้าใจจริงๆในเรื่องอาหารวิธีที่สุดคืออย่ากินทิ้งขว้างครับโอเคครับนี่ก็เป็นควายนะที่เรากินนมมันอยู่ตรงนั้นนะครับ เข้าไปดูไม่ได้นะเพราะปิดแล้วเดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันต่อนะครับพี่เขยกับพี่สะใภ้ผมเขาจะพาไป
น้ำตกตาดกวางซี
ขึ้น ไอ จี พี่สองคนคนนี้นะ ให้แบบผมได้จีบน้องสาวหน่อยเถอะ กวางซีมาจากคำว่ากวางครับ คนเข้ามาเที่ยวแล้วเขาเจอกวาง ซึ่งกวางมันสีทอง เขาก็เลยตั้งชื่อว่าน้ำตกกวางซี
กวางซีเขาบอกว่ามันแปลว่ากวางศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้า
กวางซี
Okay.
เกิดอยู่ไทยอ่ะกวางสีทองไม่ศักดิ์สิทธิ์นะต้องกวางแล้วก็มีผ้าสามสี
ศักดิ์สิทธิ์แต่แต่ที่เนี่ยไม่ค่อยมีผ้าสามสีนะ ก็สวยดีครับ แต่ว่าผมไม่ใช่สายธรรมชาติหรอกชอบคนสวยมากกว่าพูดพร้อมกอดสุดหล่อพร้อมยัง
ถ้าคะแนนเต็มสิบอะให้ตัวเองเท่าไหร่
สิบเอ็ด
ทำไมถึงให้สิบเอ็ดอะ
ก็หล่อเกิน
นี่
ที่สบายผมพานั่งมานั่งกินข้าวนะครับ อยู่ตรง ริมน้ำตกเลยเดี๋ยวแล้วดูน้ำดิ อย่างฟ้าไม่รู้ในกล้องฟ้าไหมนะ แต่ว่า ฟ้ามากเลย เห็นเขาบอกว่ามันเป็นเป็นหินปูนอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมทำตัวให้พร้อมกับการแช่น้ำก่อน กางเกงมันถอดได้นะครับ ยี่ห้อดีแคทลอนนะครับ ถ้าเขาอยากสปอนเซอร์ก็ส่งมาได้นะครับสักยี่สิบตัวสามสิบตัวอะไร อาหารมื้อสุดท้ายที่หลวงพระบางครับ ผมชอบอันนี้มากเลยว่ะ เส้นมันแบบหอมอ่ะ เส้นมันแบบดูดิทุกคน เป็นขนมจีนที่เส้นยังใสอยู่เลยนะ แล้วรสชาติของส้มตำอันเนี้ยคือใส่กะปิใช่ไหม มันหอมกะปิว่ะ อืม คือผมบอกเลยว่า
ต้องมา
ถ้าคนที่ชอบส้มตำนะ ร้านนี้นี่คือรสชาติไม่ผิดหวังอ่ะตรงนี้ที่เด็ดครับตำหลวงพระบางครับ
ตำรวจเข้ามาไม่ใส่ปลาร้านะ
อันนี้ตำหลวงพระบางปกติจะใส่ปลาร้าแต่ว่าชอบแบบไม่ใส่ปลาร้ามากกว่า แล้วก็จะเส้นใหญ่หน่อย อืม อร่อยเหมือนกัน นี่นะครับทีเด็ดต้มเลือดควายไอ้ที่หมื่นกีบจานละยี่สิบบาทนะ น้ำซุปอร่อย อืม หอมว่ะ ไม่มีกลิ่นเลย ทุกโต๊ะสั่งหมดเลย นี่อะไรครับ
กะเพรารวม
คือตำอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือไก่ผัดมะม่วงหิมพานต์
เจ้าของร้านบอกว่าอะไรนะ เจ้าของร้านกะเพรา
กะเพรา
ก็ให้คนดูคิดเอาเองอะ
ไม่ มันคือกะเพราครับพี่
ใจอะ
ก็ร้านนี้นะครับ คือค่อนข้างหายากนิดนึงใคร อยากมากินก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกัน เดี๋ยวผมกินเสร็จนะครับ ผมจะพาไปดูสาวคนที่ผมบอกว่าผมจีบเขาอยู่ใช่ไหมเมื่อวานเราได้เจอพี่สะใภ้เขาเลยนะ เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าผมจะจีบติดไหม โอเคครับผมก็ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ คนที่ผมจีบอยู่คือคนนี้ไปแล้วเขาทำคาเฟ่อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ใจกลางหลวงพระบางเลย เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้เจอกัน เขาก็จะไปเรียนต่อที่เวียดนามแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
อ๋อชื่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อไมมิน
ชื่อของจองกันด้วยนะ อันนี้เมนทอส คือวันนี้ผมจะต้องกลับแล้ว แล้วเดี๋ยวไมเมนก็จะกลับไปเรียนต่อที่เวียดนามแล้วใช่ไหม เป็นวันสุดท้ายแล้วที่ได้รู้จักนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นเพลงนี้เป็นเพลงที่ดังมากเลยนะ จอห์นเดนเวอร์ เพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายของเขาเว้ย ความหมายแบบว่า อำลาแฟนบอกแฟนว่า ฉันกำลังจะไปแล้วนะ มอไซค์ไปแล้ว <laughs> เหมือนกันเลยเนี่ย อำลาแฟนเหมือนกันเลย Leaving on a Jet Plane
All my bags are packed, I'm ready to go. I'm standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye, but the dawn is breaking, it's early morning. Taxi waiting, is morning horn. Already I'm so lonesome I could die. So kiss me and smile for me. Tell me that you wait for me. Hold me like you never let me go. I'm living on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh, where I had to go. I had to go.
ไปนะ บ๊ายบายครับ
ตอนนี้ <laughs> ไม่ไม่ อ้าวไม่สามสองหนึ่ง ตอนนี้เนี่ย <laughs> ถ้าผมตีนเหม็นนี่พาจะว่า <laughs> อุ้ย ได้อยู่
เป็นทริปหนีจากบ้านที่แบบไม่อยากกลับเลยนะ เพราะว่า
ติดสาวลาวครับ
เพราะว่าติดสาว เพราะว่าแบบใช้ชีวิตสนุกนะครับที่นี่
อืม